ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ สวัสดีนะคะ FC ทุกๆ คนนะคะ ทุกคนก็มาเจอกับแพรวา คนโก้คือเก่าคือเดิมนะคะทุกคน สวัสดี สบายดีทุกๆ บ้านเลยนะคะ ที่ให้การต้อนรับ ให้ความซัพพอร์ต ให้การกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้แพรเนาะทุกคนเนาะ ທີ່ເຂົ້າມາຢ້ຽມຢຽນ ແລ້ວກະທັກທາຍສະບາຍດີເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ແພກໍຈະມາຂໍເລົ່າປະສົບການເນາະທຸກຄົນ ໂດຍຕົງເລີຍທີ່ແພໄດ້ພົບພໍ້ນ້ອງໆທີ່ອາຍຸນ້ອຍກວ່າເຮົານະທຸກຄົນ. ແພກໍຈະມາຂໍນິນທາກໍວ່າໄປໄດ້ເນາະທຸກຄົນ. ເນື່ອງຈາກວ່າມີເຄສຢູ່ເຄສໜຶ່ງທຸກຄົນເນາະ ເຄສຢູ່ເຄສໜຶ່ງທີ່ແບບວ່າ ໃຫ້ແພບອກວ່າໂທມາຫາເຮົາບອກ ເອື້ອຍ ຖາມງານຖາມການໃຫ້ແດ່ ຄືແບບວ່ານ້ອງຢາກເຮັດງານຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ເນາະ ງານແບບໃດກໍໄດ້ ນ້ອງຢາກເຮັດ ຖາມໃຫ້ນ້ອງແດ່ເດີ ນ້ອງຈະໄປເຮັດເນາະທຸກຄົນ. ພໍຖາມໃຫ້ນະທຸກຄົນ ສາວແພກໍເລີຍແບບວ່າໂອເຄເນາະ ແບບວ່າເນື່ອງຈາກວ່າເຮົາແບບວ່າຮູ້ຈັກກັນເນາະທຸກຄົນ ແບບວ່າເປັນແບບເຮົາຮູ້ຈັກກັນເນາະ ເຮົາກໍແບບວ່າຢາກຊ່ອຍເຫຼືອກັນໄປຫຍັງປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ກໍເລີຍແບບວ່າໂທມາຫາເຮົາເນາະທຸກຄົນ ແບບວ່າຢາກໃຫ້ຫາ ບອກວ່າຕົກຕະກຳລຳບາກເນາະ ຢາກຈະໃຫ້ເຮົາຫາ ຢາກຈະໃຫ້ເຮົາຊ່ອຍຊອກຫາງານການ ພໍຢາກມີງານເຮັດເນາະທຸກຄົນ. ສາວແພກໍເລີຍຕັ້ງໃຈທຸກຄົນ ຊອກຫາ ແລ້ວກໍຖາມໄຖ່ໃຫ້ລຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ ກໍເລີຍແບບວ່າ ໂອເຄນະນ້ອງ ຊິມາຈິງໆບໍ່ ພີ່ຈະຖາມໃຫ້ບ່ອນນັ້ນບ່ອນນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຈຸດຫັ້ນຈຸດນີ້ນະທຸກຄົນ. เราก็บอกว่าเงินเดือนประมาณโน้นประมาณนี้นะคะทุกคน งานการเนาะ ງານກໍມີແບບນັ້ນແບບນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ສາວແພກໍບອກລາຍລະອຽດຍິບເລີຍນະທຸກຄົນนะคะ ก็เลยแบบว่าถามให้รายละเอียดเลยเนาะทุกคน เนื่องจากว่าเราจะได้ให้เขาแบบว่าตกลง เขาก็บอกว่าโอเค ตกลงเนาะทุกคน ตกลงจะมาเฮ็ดงานเนาะทุกคน ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ກໍຕົກລົງກັນຮຽບຮ້ອຍนะคะทุกคน ນັດມື້ນັດວັນກັນຊິມາທຸກຄົນ. ຜົນສຸດທ້າຍนะคะทุกคน ເຂົາກໍບໍ່ມາທຸກຄົນ. ພໍຮອດມື້ຊິມາ ເຂົາປະຕິເສດວ່າບໍ່ມາທຸກຄົນ ມາທຸກຄົນ ແຖມຍັງໄປຫຼອກລວງຄົນອື່ນອີກວ່າ หนูบ่แม่นคนแบบนั้นนะ ที่เวลาคนอื่นบอกแล้วหนูจะไปตามเขา ອ້າວ ທຸກຄົນ ມາເວົ້າແບບນີ້ໄດ້ຈັ່ງໃດທຸກຄົນ? ທຸກຄົນຄະ ມາເວົ້າແບບນີ້ໄດ້ຈັ່ງໃດ? ເພາະວ່າເຮົາຄຸຍກັນແລ້ວວ່າຈະມາເນາະ ຕົກລົງປົງໃຈໃຫ້ແລ້ວ ຫາໃຫ້ຫຍັງລຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນ ແລະຜົນສຸດທ້າຍບອກມາໄປວ່າ แล้วแต่หนู หนูอยากไปไหนก็เรื่องของหนู มันเป็นสิทธิของหนู หนูเป็นคนที่แบบว่าเก่ง หนูเป็นคนฉลาด หนูอยากไปตรงไหนก็ได้ หนูมีทางเลือกเป็นของตัวเอง ถ้าหนูมีทางเลือกเป็นของตัวเอง และหนูจะมาให้พี่หาให้ทำประแสงอะไรล่ะคะทุกคน ก็เลยแบบ โห มันจุกมากนะคะ ที่โดนเด็กหลอกนะคะทุกคน เราไปหลอกเด็กเรายังแบบรู้สึกดีใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าຖືກເດັກຫຼອກເດັກຕົວະນີ້ມັນ ອື້ຫື จี๊ดเลยนะคะทุกคน ใช่ไหมคะ จี๊ดเลยนะคะทุกคน นอกเรื่องค่ะทุกคน เนาะทุกคน มันก็เลยแบบว่า โอ้ย คิดจั่งซั้นได้จั่งใด อิหยังประมาณนี้ คือขึ้นเลยเนาะ คน สูนเลย แบบคิดจั่งซั้นได้จั่งใด อิหยังประมาณนี้ คือคิดแนวนั้นเนาะทุกคน ก็เลยแบบว่า ก็เจ้าเป็นคนบอกเองว่าให้หางานให้ ให้ถามให้เนาะทุกคน แบบว่าเดือดร้อนจริงๆ อยากจะให้หาให้ แล้วพอแล้วแบบว่า โอ้ หนูไม่ไปค่ะ หนูมีทางเลือกที่เยอะแยะค่ะ ถ้าเจ้าบ่มาตั้งแต่ตอนแรกหั้น ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้ามีทางเลือกที่หลาย จะเป็นหยังบ่บอกก่อนเนาะทุกคนเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาแบบว่าเสียงานอะ เสียเวลา เสียหน้า เสียแบบเป็นผู้ใหญ่เนาะทุกคน คือเสียหมดเลยอะ คือเรานัดแนะแล้วเราก็บอกว่าน้องเขาประมาณนั้นประมาณนี้นะคะทุกคน เขาเป็นคนขยันเก่ง เราก็อุตส่าห์แบบว่า อุตส่าห์หยองไปแล้วเนาะทุกคนเนาะ สุดท้ายก็แบบว่ามาเฮ็ดให้เฮาหน้าแหกเลยแหมทุกคน โอ้ย ก็เลยแบบว่าเป็นประสบการณ์ที่รู้สึกแบบแย่ แล้วก็แถมไปเว้าลับหลังเฮาอีกว่า ก็ยังไปใส่ร้ายว่า เขาอะเป็นคนที่แบบว่าเก่ง มีความมั่นใจในตนเอง แล้วก็เป็นคนแบบว่าเชื่อมั่นในตนเอง ถ้าเลือกแล้วก็คือจะแบบว่า เลือกแล้วก็คือคิดว่าดีที่สุด ทุกคนฮู้บ่ พอปฏิเสธสาวแพรไปนะทุกคน เขาไปเฮ็ดงานนะทุกคน ไปเฮ็ดงานที่เขาคิดว่าดีเลิศเลอนะทุกคนเนาะ เขาไปเชื่อคนอื่นอะ ที่เขาบอกว่า พี่คะ หนูไม่ไปตรงที่พี่หาให้นะคะ หนูจะไปที่อื่น ตรงนี้เขาบอกว่าดีมากค่ะ ดีจริงๆนะคะ ดีแบบสุดๆเลยค่ะ เขาบอกว่าอย่างนี้นะคะทุกคน และผลสุดท้ายนะคะ เข้าไปประมาณ 3 วันนะคะ โอ้โห โทรไปหาคนนู้นคนนี้ที บอกว่า พี่ช่วยหนูด้วย หนูอยู่ไม่ไหว ไม่ไหวเลย เขาดุหนูมากเลย เขาแบบว่า เขาแบบดุหนูมากเลย ไม่เห็นจะดีอย่างที่คิดนะคะทุกคน แล้วก็แบบว่า คุณลืมไปแล้วเหรอคะทุกคน คุณลืมไปแล้วเหรอว่าคุณเป็นคนพูดเองว่าตรงนั้นมันดี แล้วก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในความคิด ในสิ่งที่คุณเลือก และทำไมผ่านไปไม่ถึง 3 วัน คุณมาร้องห่มร้องไห้ บอกว่าอยากจะไป อยากจะหางานให้หน่อย ทุกคนรู้ไหมคะ สุดท้ายเราก็ไม่จำ เจ็บก็ไม่จำ เพราะว่าเราสงสาร เนื่องจากว่าเราคิดว่าเราเป็นคนที่รู้จักกัน สุดท้ายเฮาก็แบบว่าบ่สงสารคือเก่าทุกคน ก็จำเป็นหาให้คือเก่า แต่แพรไม่หาให้ค่ะ แพรบอกว่า จะบอกว่าไม่หาให้ก็ไม่ได้นะจ๊ะทุกคน <laughs> คือแบบว่า คือแพรหาให้แล้วแพรไม่กล้าจะหาให้อีก เพราะว่าถ้าเราถามเจ้านายเรานะทุกคน คือเราจะกล้าถามไหมอะคะทุกคน เราไม่กล้า เพราะว่าถ้าเขาปฏิเสธล่ะ เหมือนที่ทำครั้งก่อนอะ เราจะทำยังไงใช่ไหมคะทุกคน เราก็เลยไม่กล้า เพราะว่าเราไม่ใช่เด็กแล้ว เราเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะทุกคน เราก็เลยแบบว่า โอเค เราหาแบบว่าในมุมมองที่แบบว่าเราแบบว่าคล้ายๆเหมือนว่าเราถามนิดๆ แต่ว่าคือแบบว่าให้คุยรายละเอียดอะ คือเราให้เขาคุยเองนะคะทุกคน เราก็เลยแบบว่า เราก็บอกน้องว่าให้น้องหา และที่สำคัญที่แพรไม่ค่อยอยากถามให้ คือเขาพูดว่า หนูไม่ใช่คนที่จะเชื่อคนอื่นง่ายๆ คือหนูเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง เขาพูดอย่างนี้กับแพรนะคะทุกคน หนูเป็นคนที่มีความคิด มีความเชื่อมั่นเป็นของตัวเอง หนูไม่ใช่คนที่ตามใครง่ายๆ หนูไม่จำเป็นต้องตามผู้ใหญ่ เขาพูดอย่างนี้นะคะทุกคน ในเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ไม่จำเป็นต้องไปให้เด็กมันหลอกเอาสิคะ ใช่ไหมคะทุกคน เราก็เลยปล่อยเลยค่ะ โอเค พี่ไม่หาให้แล้ว พี่ไม่สนใจ ก็เลยปล่อยไปเลยนะคะทุกคน เพราะว่าหนูอะไม่ใช่คนโง่เหมือนพี่ ที่จะแบบว่าใครพูดอะไรก็เชื่อ ก็ตามใจ ก็ฟังไปหมดเลย พูดอย่างนี้นะคะ พูดอย่างนี้ใช่ไหมคะ และคนที่แบบว่าโง่ คนที่แบบว่าเชื่อคนง่าย ทุกวันนี้คือได้ดิบได้ดีมากค่ะทุกคนนะคะ คือได้ดิบได้ดีมาก ทำงานอยู่กับเจ้านายปัจจุบันนี้คือดีมากนะคะทุกคน คือแบบว่า และคนอื่นเขาก็แบบว่า คือแบบมีความสุขดี มีที่ให้นอนอย่างดี มีข้าวให้กินอย่างดี มีอาหารให้กินอย่างดีเนาะคะทุกคน ทำงานก็แบบว่าอย่างดี เลี้ยงน้องก็เลี้ยงน้องแบบน้องน่ารักค่ะทุกคนนะคะ ก็เลยแบบว่า โอ้ เพราะเราว่าเราเชื่อผู้ใหญ่ เราเชื่อแบบว่ามั่นในตัวเอง แบบว่าเราเชื่อผู้ใหญ่แล้วเราก็เชื่อมั่นในตัวเอง เราเชื่อมั่นในคุณความดีที่เราคิดว่า โอเค ความซื่อสัตย์และความซื่อตรง และความที่แบบว่ามีสัจจะวาจาที่มั่นคงเนาะทุกคน เราก็เลยทำให้เราพบเจอแต่สิ่งดีๆ น้องคะ สาวแพรจะขอแนะนำเนาะทุกคน ถ้าว่าหากน้องๆ เนาะ เพราะว่าน้องๆ ของสาวแพรกะมีหลายเนาะทุกคนเนาะ ที่เป็น FC เนาะ ที่แบบว่ามาฮับฟังเนาะทุกคน กะสาวแพรก็จะขอแนะนำว่า ให้ฟังคลิปนี้เนาะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ในสิ่งที่เอื้อยเว้าเนาะ ก็ให้ฟังเนาะน้องๆ ทุกคนเนาะว่า ถึงเฮาสิเป็นเด็กน้อยก็จริงเนาะทุกคน แต่สิ่งหนึ่งที่เฮาต้องยึดมั่นคือหนึ่ง สัจจะ สัจจะคือความจริง สัจจะวาจาที่เฮาแบบได้รับปากรับคำเพิ่นไปแล้วเนาะทุกคน ในเมื่อเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เนาะ เฮาต้องคิดว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ สิ่งที่เฮาควรมี เฮาเป็นเด็กน้อยคือความสัจจะ ความซื่อตรง ความจริงใจเนาะทุกคน ต่อให้สิไปอยู่ทางใดก็แล้วแต่ ต่อเฮาไปพ้อความทุกข์ยากตกตะกำลำบาก แต่เฮาสิมีคนที่คอยช่วยเหลือ คนที่คอยแบบว่าซัพพอร์ตเฮา แล้วก็คนที่คอยแบบว่าประคองเฮา พยุงมือให้เฮาแบบว่าไปพ้อที่บ่อนดีๆ อะ ได้ทุกคน ได้แน่นอน เพราะว่า ความจริงใจและความปรารถนาดี ความแบบว่าเชื่อมั่นในแบบว่า ในสัจจะวาจาของเฮา ในความจริงใจของเฮาทุกคน จะนำพาให้เฮาไปพบพ้อแต่สิ่งดีๆ นะคะทุกคน ถามว่าสาวแพรอะ เข้ามาทำงานอยู่ประเทศไทยนะคะทุกคน สาวแพรอะแทบจะบ่เคยแบบว่าแทบจะบ่พ้อเลยบ่อนที่บ่ดีนะคะทุกคน เอ้า 99% ที่สาวแพรมาทำงานอยู่ประเทศไทยอะ คือสาวแพรอะพ้ออะแทบจะ 99% เลยนะทุกคน 1% เท่านั้นที่สาวแพรพ้อที่บ่อนบ่ดีนะคะทุกคน เพราะว่าหยัง เพราะว่าแพรเป็นคนที่แบบว่า ถ้าสาวแพรฮับปากผู้ใดแล้วนะคะทุกคน ต่อให้สิดีหรือบ่ดี สาวแพรก็สิขอไปลองเบิ่งก่อนนะคะทุกคน ไปขอลองเบิ่งก่อนว่ามันจะเป็นจั่งใดเนาะทุกคน เฮาก็ต้องไปลองด้วยตนเองก่อน เพราะว่าเฮาได้รับปากเขาไปแล้วทุกคน นั่นคือสัจจะและก็ความจริงใจที่เฮาได้ลั่นวาจาออกไปนะคะทุกคน พ่อของแพรนะทุกคน เป็นผู้ใหญ่บ้านที่แบบว่ามีความจริงใจ มีสัจจะวาจาที่มั่นคงขนาด รับปากอิหยังไปแล้วนะคะทุกคน ต้องเฮ็ดให้ได้ในสิ่งนั้นเลย บ่ว่าตัวเองจะแบบขาดทุน หรือว่าตัวเองจะแบบว่าบ่มีอิหยังก็แล้วแต่เนาะทุกคน เนื่องจากว่าเป็นแบบคนบ้านนอกเนาะทุกคน ในคนลาวเนาะทุกคนเนาะ ถ้าว่าได้แบบ กะสิมีหลายเนาะ ทั้งคนดีและบ่ดีก็ปะปนกันไป ก็บ่แตกต่างกันทั้งคนไทยและว่าคนลาวทุกคน ก็มีทั้งคนดีคนบ่ดีเนาะทุกคน มีทั้งคนแบบว่าซื่อตรงต่อหน้าที่การงาน มีทั้งคนแบบว่าคดเคี้ยว ก็ปะปนกันไปนะทุกคน อันนี้คือโลกความเป็นจริงเนาะทุกคน แต่ว่าในตัวของสาวแพรเองอะ สาวแพรจะยึดมั่นแบบว่าถ้าเฮาแบบได้ลั่นคำวาจาอันใดออกไป เฮาก็ต้องเฮ็ดให้ได้เนาะทุกคน เนื่องจากว่าคุณมีเหตุผลจริงๆ นะคะทุกคน เราถึงจะแบบว่า เฮาถึงจะแบบว่า โอเค เฮาเฮ็ดบ่ได้ เฮาแบบมีเหตุผลนั่นเหตุผลนี่ที่แบบว่าชัดเจน ชัดเจน แล้วก็แบบว่าตกลงกันแล้วหยังประมาณนี้เนาะทุกคน แต่อันนี้คือแบบว่าคุณจะมาแล้ว คุณบอกแล้ว คุณบอกแค่ปุ๊บตอนนี้ แล้วผ่านไปไม่ถึงกี่ชั่วโมง คุณก็ปฏิเสธว่าไม่มาแล้ว แบบเขาก็แบบว่า คือแบบว่าแจ้งเจ้านายเลยเด้อ คนนั้นคนนี้อะ แจ้งเลย หนูจะไปแล้ว จั่งซั้นซี้ คุยกันอิหยังเรียบร้อยนะทุกคน จนนัดมื้อนัดวันจะมาล่ะ นัดวันเวลาอิหยังเรียบร้อย สุดท้ายปฏิเสธว่าไม่ แล้วก็มาบอกว่า เนี่ย คือชีวิตไม่เจริญนะคะทุกคนนะคะ แพรขอบอกนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เนาะทุกคน ถ้าว่าคิดว่ามันมีประโยชน์ มีสาระ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแฮงใจให้แพรนำแหน่เด้อเนาะ FC ทั้งหลายนะคะ ขอขอบคุณนะคะ และสาวแพรก็จะพยายามไปเยี่ยมเยียนทุกบ้านนะคะ ที่มาให้การต้อนรับ ที่ให้การมาซัพพอร์ต แล้วก็ให้เป็นกำลังใจให้สาวแพรนะทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบแล้วนะคะ ไปแล้ว สบายดี สบายดี บ๊ายบาย